สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนก็จะพามาชมกับต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่า ต้นบันไดสวรรค์นะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ บันไดสวรรค์ ด้านการขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถ ปักชำได้นะคะ อันนี้สามารถตัดออกมาปักชำได้เลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ราคาแพงนะคะ ถ้า จัดใส่กระถางใหญ่ๆ มีมูลค่าหลายพันบาทเป็นหมื่นก็มีนะคะ อันนี้เป็น ต้นไม้ที่ได้มา เมื่อตอนจัดงาน สู่ขวัญ ได้บรรจุเป็นคุณครูนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ เขามีใบที่สวยงามมากเลยค่ะ เส้นกลางใบสี เขียวเข้มนะคะ คนไหนยังไม่มีก็อย่าลืม หาซื้อมาปลูกประดับบ้านนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูแพนก็พามาชมธรรมชาติที่สวยงามนะคะ กับต้นบันไดสวรรค์ค่ะ ต้นไม้ที่มีชื่อเป็นสิริมงคลนะคะ อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ